โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็จะ มา test ตัว AI นะครับ ที่จะลองทำ aimbot เนาะแต่ว่า จะ ลองให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมได้ train โมเดลขึ้นมานะครับ โดยที่ใช้รูปนะครับ เป็นตำแหน่งหัวนะ ก็อยากจะลองทำดูว่า เอ้ย ถ้ามันจะล็อกหัวเนี่ย มันจะได้หรือเปล่านะ ก็ลอง test train อยู่ 100 รอบนะครับ ก็ผลที่ออกมาก็อาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อาจจะ มีการปรับจูนกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่าไอ้ที่ว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ยมันได้ประมาณไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ Screen Record แล้วก็ใช้โมเดล ที่ผม train นะครับ ก็คือโมเดลนี้นะ เอามา วาดกรอบนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ก็ ลอง run ดูแล้วกันนะ ทีนี้เดี๋ยวผม โอเคทีนี้ดูสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นจอของ AI ที่มันแสดงผลนะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นจอของการเล่นเกมนะครับ จะลองเข้าไปในเกมนะ แล้วก็ เห็นอะไรไหมครับ มันก็นะ อาจจะมีกระตุกนิดนึง เพราะว่าเครื่องที่ ผมใช้เล่นเกม เครื่องที่ใช้รัน AI เนี่ยมันเครื่องเดียวกันนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะทำไมผมเดินไม่ได้ แบต ไอ้นี่น่าจะหมดแป๊บนึงนะ โอเค ได้ละ ตรงเนี้ย คือถ้าเกิดเครื่องผมมันไหวอ่ะมันไม่ได้อะไรมากอ่ะ คือถ้าเกิดไม่ได้รันอะไรมากนะ แล้วก็เครื่องมันไม่ร้อนอ่ะ มันก็จะไวกว่านี้นะ แต่ตอนนี้เครื่องน่าจะร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู Task Manager นะ ผมให้ดูที่ฝั่งจอเกมแล้วกันจะได้มองเห็นชัดๆนะ ประมาณนี้ นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเห็นไหมกราฟมันเด้งจนสุดเลยนะ ผมลองเล่นเกมต่อนะ ก็จะเด้งขึ้นเห็นปะประมาณ 90 นะครับ ประมาณ 90 นะดูในจอเล็กแล้วกัน ประมาณ 90% นะครับ แล้วก็เครื่องน่าจะเริ่มร้อนแล้วด้วย มันก็เลย อาจจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ประมาณนี้นะ คือ เดี๋ยวในรอบหน้าผมคิดว่าผมจะ train โมเดลให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็คือให้มันลดความผิดพลาดลงหน่อย ตอนนี้มันบางทีอ่ะมันจะไป detect ตรงปืนด้วยนะครับ ผมเอาปืนขึ้นมานะ เห็นไหม ตรง scope อะไรเงี้ย มันไป detect ว่าเป็นหัวเฉยเลยอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวไป train มาใหม่นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงป้ายอย่างเงี้ยนะครับ ผมตอนผม label ตัวหัวเนี่ยอาจจะไปโดนแต่แถวนี้ด้วย มันก็เลย detect มาด้วยนะ แต่โดยรวมนะครับก็ พอได้นะพอได้อาจจะไป train เพิ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีการแยกเครื่องในการ run เนาะเพราะว่าเครื่องที่ใช้เล่นเกมก็แยกการ์ดจอไป ตัวหนึ่งสำหรับเล่นเกมไปเลย แล้วก็การ์ดจออีกตัวหนึ่งสำหรับ AI ไปเลย โดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค พอดีว่าเมื่อกี้ไปตัดต่อคลิปมาแล้วก็อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะว่าเรากำลัง record หน้าจออยู่หรือเปล่านะครับ ก็เลย โอเค เดี๋ยวลอง test อีกรอบนึงแล้วกัน แต่ว่ารอบนี้จะอัดแค่บนมือถืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะ เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้อัดหน้าจอนะ ก็เดี๋ยวผมลอง run ขึ้นมาดูก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ก็เป็นตัวที่ AI นะครับ ซึ่ง ความเร็วของมันตอนนี้เนี่ย ในหน้าจอนะครับ มันอยู่ประมาณสัก 4-5 millisec นะครับ ที่ AI มันประมวลผลได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ ในเกมนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันดู smooth ขึ้นนะ เดี๋ยวลองไปเล่นดู ผมอาจจะ ฝึกซ้อมเนาะแล้วก็เป็น casual แล้วกันเป็นด่าน Death 2นะครับ มันอาจจะแบบมีตามป้ายนะ มันยัง detect ว่าเป็นหัวอยู่เลย เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ไปไอ้นี่อยู่นะ โอเค ชึบ ดูดีขึ้นนะ เร็วขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมลืม <laughs> คีย์บอร์ดใช้ไม่ได้นะ ก็ เร็วกว่าเดิมนะ ผมรู้สึกได้ว่ามันเร็วกว่าเดิม อันนี้ผมไม่ได้ ทำโชว์ FPS นะ เอาไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยเขียนใส่นะครับ เดี๋ยวลอง add bot มาดูแล้วกันนะ sv sheet 1เดี๋ยวนะ bot stop ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ bot add นะ ประมาณนี้ ดูซิ ก็พอได้นะ พอได้ เร็วขึ้นเยอะเลย ดู smooth ขึ้นนะครับ ก็ถือว่า AI ก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะ เหลือแค่ว่า ไปจัดการเรื่อง AI นะครับ ให้มันแม่นยำกว่านี้นะ ตอนนี้มันยังไม่แม่นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีรูปน้อยเกินไปนะครับ มีข้อมูลน้อยไปนะครับ ประมาณนี้ เชฟ ผมว่าก็พอใช้ได้นะ ถ้าเป็นเกม FPS มันก็อาจจะต้องอาศัยความเร็วแบบเยอะอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการบอทเกมอย่างเงี้ยแบบว่า ให้ ไปคลิกที่ monster เพื่อตีอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะง่ายกว่านะ ถ้าเป็นแนวแนวนั้นนะ แต่แนวแบบเกม FPS มันก็แบบเนี้ย ถ้าเกิดแบบ อยู่ดีๆมันไป detect ป้ายมาอย่างเงี้ยก็ไปล็อกเป้าที่ป้ายอะไรเงี้ย ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปลอง train ดูก่อนแล้วกัน ให้ AI มันแม่นยำมากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.